สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีตุลกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ ดาวยูเรนัสนะคะ ทางด้านโหราศาสตร์สากลนะ เริ่มเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้งแล้วนะคะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนและการบริหารการเงินให้ดี มีเกณฑ์ได้แฟนหรือเปย์คนรัก จนมีปัญหาทางการเงินได้นะคะ เพราะมีเกณฑ์ใช้จ่ายแบบไม่ทันตั้งตัวเข้ามาด้วย ในเดือนนี้ดาวศุกร์เดินหน้าในวันที่ สามสิบ มกราคม ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลมีพลังงานกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง และมีแรงลงมือทำเรื่องราวต่างๆ หรือศึกษาด้านการลงทุน สิ่งลี้ลับ และเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานเทาๆได้ด้วย ขอให้รอบคอบแล้วก็มีสติให้มากๆ อย่างที่บอกว่าจะส่งผล ต่อการเงินของคุณนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเนาะ ช่วงนี้นะคะ ดาวพุธก็ถอยหลัง อยู่ก็ขอให้มีสติทบทวนเรื่องราวในอดีตต่างๆ แล้วเริ่มวางแผนแก้ไขใหม่ให้ดี เพราะเมื่อดาวพุธเริ่มเดินหน้าในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ให้ระวังมีปัญหาทางด้านกฎหมาย มีเกณฑ์ติดต่อเจรจากับชาวต่างชาติ เดินทางไกลไปต่างถิ่นแดนไกล ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาอะไรก็ขอให้อ่านให้ รอบคอบนะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารให้ครบถ้วนเอาไว้ก่อนเสมอนะคะ อย่างน้อยก็สักชุด จากทำชุดหนึ่งก็เป็นสองชุดเผื่อเอาไว้ก่อนนะคะ ดีกว่าขาดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่นั้น ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ไพ่ Major Arcana ของชาวลัคนาราศีตุลใบแรกเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นไพ่แทนตัวคุณเลย และเป็นไพ่ประจำราศีคุณด้วยก็คือ The Justice นะคะ ใบแรกนะ ใบที่สองเป็น The Hermit นะคะ และใบที่สามเป็น Tower นั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีตุลเห็นไหมพอมีไพ่ Justice ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คุณน่ะจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเจรจาติดต่อประสานงานแถมยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายครอบครัว บุคคลในครอบครัวเพื่อนรักคุณนะคะ จากไพ่สี่ ไม้อันนี้นะคะ แล้วก็เป็นผลจากการที่คุณ ได้เคยเจรจาติดต่อประสานงานไว้ในอดีต และคุณเคยทำผลงานให้เขาเห็นเอาไว้นะคะ จากไพ่เจ็ดเหรียญและไพ่อัศวินเหรียญเนาะ ทำให้คุณแบบต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยนั่นเองนะคะ เพราะทุกคนอ่ะเขามองว่าคุณอ่ะ มีองค์ความรู้นะคะ ในการที่จะ เจรจาติดต่อประสานงานทักษะต่างๆได้ดีจากไพ่ The Hermit นั่นเอง นะคะ ถามว่าคุณอยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวไหม บอกเลยว่าไม่นะคะ แต่ถามว่าต้องเข้าไปไหม ต้องเข้าไปนะคะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเรื่องต่างๆจะไม่จบนะคะ ให้ระวังนะคะ ในเรื่องการงานเดือนนี้ก็ขอให้ระวังเรื่องอารมณ์ ของคุณที่อยู่ๆจะเกิดเข้ามา ปุ๊บปั๊บ หัวร้อนใจร้อนแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ จากไพ่ Tower นะ และไพ่ แปดไม้เท้านะคะ คุณจะได้ยินข่าวคราวบางอย่างที่ ทำให้คุณตระหนกตกใจและหวาดกลัวได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ แถมอารมณ์ไม่ค่อยจะดีด้วยจากไพ่ Tower และยังมีความเครียดบางอย่าง ที่เป็นไพ่สิบดาบและ หนึ่งดาบนะคะ ที่คุณจะต้องลงมือมาจัดการนั่นเองเนาะทำให้ในเดือนนี้บอกได้เลยว่างานของชาวลัคนาราศีตุลคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยหนักต้องเข้าไปเจรจาติดต่อประสานงานและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในหลายๆอย่าง ให้ทุกๆคนนะคะ กว่างานจะผ่านไปได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณสู้ๆนะคะ เพราะว่า สิ่งที่คุณทำในวันนี้นะ มันจะส่งผลต่อไปในอนาคตของคุณด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานเอกสารสัญญาต่างๆนะ รอบคอบให้มากๆอย่างที่เตือนไว้นะคะ พอพุธ เริ่มเดินหน้าวันที่สามกุมภาพันธ์เนี่ย เดี๋ยวคุณจะเห็นแล้วว่าคุณจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อประสานงานอะไรบ้างอย่างไรนะคะ โดยเฉพาะระดับกฎหมายขั้นสูงและมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน เนาะ ถามว่าในเดือนนี้คุณปลีกวิเวกได้ไหม บอกได้เลยว่ายังค่ะ แต่ใจคุณน่ะอยากจะหลบลี้หนีหายออกไปและไม่อยากจะมายุ่งเกี่ยวในตรงนี้เลย แต่บอกได้เลยว่าไม่ได้นะคะ ไม่ได้ให้เราระมัดระวังความเครียดจากการที่ คุณต้องมาเจอเรื่องราวปุบปับและไม่มีอะไรที่สามารถคาดเดาผลลัพธ์ได้เลย เอาไว้ก่อนนะ เรื่องบางอย่างคุณพยายามเจรจาให้มันดีที่สุดแล้วนะคะ หรือวางแผนการงานประสานงานให้มันดีที่สุดแล้ว แต่มันไม่ได้อย่างนั้นก็ขอให้คุณทำใจปล่อยวาง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะบริหารทุกอย่างให้เป็นไปในรูปแบบที่ perfectionist ได้อย่างที่คุณต้องการนะ ก็ขอให้รอบคอบให้ดีแล้วกันนะคะ อย่างที่บอกว่าขอให้คุณมีสติให้มากเนาะ อย่าเพิ่งคิดลบไปเสียทั้งหมด อย่าเพิ่งรู้สึกแย่ไปทั้งหมด เพราะในทุกๆอย่างมันมีเรื่องราวดีๆอยู่ในตัวคุณเอง ในเรื่องราวเหล่านั้นอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องงานของคุณก็บอกได้ว่าเจรจาติดต่อประสานงานเนี่ย หากคุณสามารถเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ขอให้พูดด้วยความ สุภาพอ่อนน้อมและใจเย็นๆ และทุกอย่างจะราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีตุลบอกได้เลยว่าคุณค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองอะ งบการเงินขาดแคลนมากๆนะคะ รู้สึกว่าตัวเอง เงินมีไม่พอใช้รายรับเข้ามาน้อยกว่ารายจ่าย และมีปัญหาหนี้สินที่ผูกพันยาวนานมา มีเกณฑ์นะคะที่จะถูกฟ้องร้องได้ในเดือนนี้นะ ดังนั้นแล้วก็ บริหารการเงินให้ดีๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะต้องใช้ เงินเก็บที่คุณสะสมมา ออกมาใช้แบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะคะ จากการ เจ็บป่วยของคุณเองหรือการเกิด อุบัติเหตุบางอย่างต้องซ่อมของสิ่งของบางอย่างเสียหายจากการที่ดาวพุธเดินถอยหลังจนทำให้คุณต้องเอามาใช้แล้วก่อหนี้เพิ่ม สร้างหนี้เพิ่มขึ้นมาขอให้สร้างหนี้ที่เป็นประโยชน์อย่าสร้างหนี้จากการที่ใช้สิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะเพราะว่ามันจะไม่สามารถทำให้คุณนำไปต่อยอดเรื่องราวอื่นๆได้และกลายเป็นคุณนั่นแหละที่เสียเงินโดยใช่เหตุ และไม่เกิดประโยชน์อะไรมากขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเสียให้กับคนในครอบครัวหรือเพื่อนที่คุณรักนั่นเองนะชาวลัคนาราศีตุล คนรักของคุณแบบนี้ลูกๆนะคะก็ขอให้ระวังให้ดีนะคะ ในเรื่องการเงินถ้าเกิดคุณคิดที่จะหารายได้เพิ่มนะคะตอนนี้นะขอให้ศึกษานะคะเรื่องเกี่ยวกับการ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ทางด้านสื่อออนไลน์นะคะบอร์ด แล้วก็ ดูทบทวนให้ดีๆนะคะว่าจุดไหนที่สามารถเป็นการพลิกล็อก บางอย่างธุรกิจอะไรที่สามารถเติบโตได้ในช่วงจังหวะเวลาที่ ทุกอย่างในเศรษฐกิจเป็นขาลงในตอนนี้นะคะเพราะแล้วก็เงินในช่วงนี้อย่างที่บอกนะไม่ควรลงทุนอะไรทั้งนั้นนะคะมาทั้งไพ่ Tower และมาทั้งไพ่สิบดาบแบบนี้นะ บอกได้เลยว่าถ้าคุณลงไปโดยที่ไม่ใช่ทักษะเฉพาะทางของตัวคุณจริงๆคุณเจ็บ นะคะคุณเจ็บ ออกสื่อออนไลน์ให้มากๆก็ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล บางทีคุณอาจจะมีสิทธิ์ถูกหลอกได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะ อย่าให้เขามาใช้ความใจดีของคุณหรือเห็นความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนของคุณบางอย่างจนทำให้คุณ เจ็บตัวในเรื่องการเงินได้ไม่อนุญาตในเดือนนี้เป็นไปได้ไม่อนุญาตให้ยืมเงิน หรือให้ใครยืมเงินนะคะ เพราะไม่งั้นแล้วคุณกว่าจะได้คืนอีกนานเลยทีเดียวเนาะ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลเดือนนี้บอกได้ว่ามีเกณฑ์นะคะเกิดอุบัติเหตุปุ๊บปั๊บแบบฉับพลันดังนั้นแล้วนะ ขอให้ซื้อประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุหรือประกันชีวิตไว้ ใน งบการเงินที่คุณเหมาะสมถ้าคุณมีอยู่แล้วก็ขอให้เช็คให้ดีว่าอายุสัญญากรมธรรม์จะหมดแล้วหรือยังนะคะ เพื่อที่ว่าเกิดเหตุอะไรที่ไม่คาดฝันขึ้นมาเนี่ยจะทำให้คุณได้มีอย่างน้อยมีเงินก้อนสำรองเอาไว้ก่อนจะดีที่สุดในการรักษาพยาบาลและจะทำให้คุณไม่มีงบบานปลายในค่ารักษาด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับยานพาหนะนะการเดินทางทั้งหลายนะคะอย่าออกไปในพื้นที่ที่มีผู้คน สัญจรพลุกพล่าน และป้องกันตัวเองให้ดีๆเพราะในเดือนนี้ของคุณเรื่องสุขภาพ อ่า ขอโทษนะคะ ไม่ได้แช่ง คุณมีเกณฑ์ที่จะมีสิทธิ์ติดโควิดแบบปุบปับฉับพลันได้ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ จากการที่ออกไปแก้ไขปัญหาหรือมีความเครียด จากการที่นอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอและเดินทางออกไปนั่นเองเนาะ หากคุณเดินทางด้วยรถ ขับรถเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋ง ขอให้เช็คสภาพรถในช่วงด้านหน้ารถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำ เครื่องยนต์ ล้อรถ ไฟหน้านะคะ ซ่อมเปลี่ยนแปลงให้หมดนะคะ อะไรที่เก่าแล้วหมดอายุแล้วเนี่ย ขอให้เปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยของคุณเอง และท้ายรถก็ขอให้ระวังเรื่อง ล้อรถนะคะ มีเกณฑ์ที่จะระเบิด รั่ว หรือว่ามีคนมาชนท้ายชนด้านหน้าได้นะคะ ขอให้ซ่อมบำรุงให้ดีนะ ช่วงที่เป็นโครงสร้างทั้งหลายของรถ เช็คให้หมดได้จะดี ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยเช็ค แล้วก็เรื่องสุขภาพของคุณก็ขอให้ไปตรวจสุขภาพประจำปีไว้ก่อนนะคะ ถ้าคุณไม่เคยตรวจเนาะ เพราะว่าบอกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบเกิด ค่อนข้างที่จะเจ็บหนักพอสมควรทำให้คุณอาจจะต้องหยุดพักรักษาตัวระยะยาวได้นิดนึงนะคะ ก็ขอให้คุณปลอดภัยด้วยดีนะ เป็นไปได้ก็ปล่อยปลาหน้าเขียงก็ช่วยได้นะคะ ช่วยชีวิตสัตว์ใหญ่แบบนี้ไว้ก่อนนะคะ ทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเอาไว้นะคะ ในรูปแบบของศาสนาของคุณ ที่คุณควรที่จะทำในรูปแบบที่เหมาะสมนะคะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลที่ยังเป็นคนโสดอยู่นะคะ บอกได้ว่าในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลคุณยังไม่เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะคุณยังมีการเจ็บจากเรื่องราวเก่าๆในอดีต คนรักเก่าในอดีตของคุณ และความสัมพันธ์บางอย่างที่เพิ่งจบลงไป ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม จากการที่ยังมีแผลเป็นอยู่นะคะ เพราะมันเป็นไพ่ทั้งเก้าไม้เท้านะ สิบดาบนะคะ Hermit เนาะ แล้วยังมี Tower มาอีกนะคะ แล้วยังมีแบบเป็นไพ่เหรียญอีกอะ คุณกำลังพยายาม balance ทรงตัวของคุณอะ เจ็ดเหรียญนะคะ ทรงตัวของคุณในเรื่องความสัมพันธ์ทุกอย่างให้รอบคอบ เพราะแบบทุกๆอย่างที่คุณกำได้สูญเสียไปมันเกิดมาแบบปุบปับ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวในเรื่องความสัมพันธ์ เลยทำให้คุณเจ็บหนักเพราะคุณรับมือได้ไม่ทัน แต่ถามว่าเดี๋ยวต่อไปในอนาคตคุณจะรับมือแล้วก็ดูแลเยียวยาบาดแผลตัวเองได้ไหม บอกได้เลยว่าได้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ ด้วยความที่ชาวลัคนาราศีตุลคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่สามารถพูดคุยกับใครก็ได้และมีผู้คนมาหลงรักคุณได้ง่ายนะคะ ชอบนิสัยคุณในตรงการที่คุณเป็นคนที่บริการด้วยเนาะ ก็ขอให้ ระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้ามา ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแย่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนที่มีคู่แล้ว และก็คนโสดด้วย เขาอาจจะเข้าใจผิดจากพฤติกรรมการพูดจาของคุณนั่นเองนะคะ หากคุณคิดที่จะเปิดใจเรียนรู้คนใหม่ๆในตอนนี้ก็ เหมือนจะยังไม่มีนะคะ คุณจะสนใจในเรื่องการทำงานการหาเงินมากกว่าเนาะ ถ้าคุณจะเจอก็คือเจอกันทางสื่อออนไลน์ จากการที่ติดต่อประสานงานและคนในครอบครัว แนะนำเข้ามาให้นะคะ หรือเพื่อนร่วมงานแนะนำให้คุณนั่นเองเนาะ ถามว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีตุลคะ คุณจะเริ่มมีสติคิดตรึกตรอง และตัดสินใจจบปัญหา ทุกๆอย่างที่ยังคาราคาซังเหมือนกับความสัมพันธ์ทุกอย่างที่คุณเห็นไว้ตอนแรกมาว่า เอ๊ะ เขาจะเอายังไง เหมือนเขาจะเอ็นเอียงมาและตัวคุณก็เอ็นเอียงไปหาเขาเยอะ แล้วคุณจะได้รู้ความลับบางอย่างที่ คุณรู้สึกได้ว่า คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณทำแบบนี้ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในรูปแบบความสัมพันธ์ไหนบอกได้เลยว่าอาจจะเจ็บ นะ อาจจะเจ็บ ช่วงหนึ่ง แต่สุดท้ายในอนาคตมันจะดี อีกอย่างคุณจะรับรู้ได้ว่า หากคุณคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป แล้วความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้มันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนด้วยจิต ของคุณเองนะคะ ความรู้สึกแวบแรกของคุณเองของชาวลัคนาราศีตุลนั่นเอง เนี่ยมันเป็นไพ่เรียงกันมาเลยนะ คุณคิดที่จะจบ ในเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ไปแล้ว เพราะว่าคุณ รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีนะคะ แต่ก็อาจจะยังทำไม่ได้ในทันที แต่จะบอกได้ว่าเดี๋ยวพอพุธเดินหน้าแล้วเนี่ย คุณจะเริ่มมี ความรู้สึกที่ชัดเจนกับตัวคุณมากขึ้นในผลลัพธ์ต่างๆที่ตามมานะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้บอกได้ว่ามีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์นะ ที่จะเลิกลากันนะคะ จากปัญหา การทะเลาะเบาะแว้งและไม่เข้าใจกัน ในมุมมอง ทัศนคติความคิดที่สะสมกันมาในอดีต แล้วมันถึงจุดที่จะต้องจบ ก็คือจะต้องจบนะคะ จากการที่มีดาวมฤตยูเดินหน้าด้วยนะ เลยทำให้เรื่องบางอย่างในความสัมพันธ์อ่ะ มันมาถึงจุดที่จะต้อง คลี่คลาย มาถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนผ่าน ก็อาจจะต้องทำให้คุณทำใจยอมรับมันสักนิดนึงนะคะ เผื่อใจเอาไว้ หรือถ้าเป็นไปได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการแก้เคล็ดไม่ให้เลิกกันนะ คุณสองคนลอง นอนกันคนละห้องนะคะ ไปสวดมนต์ภาวนาไหว้พระ หรือไปปลีกวิเวก ทำอะไรแล้วก็คิดทบทวนมีสติอยู่กับตัวให้มากขึ้นนะคะ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะกัน และทำให้คุณไม่เบื่อกันง่าย ให้ความคิดถึงทำงานกันบ้างนะคะ ได้มีเวลาทบทวนว่า ในทุกๆวันที่ผ่านมาของคุณสองคนนะคะ มีเรื่องราวดีๆอะไรที่เป็นความทรงจำดีๆและช่วยเหลือเกื้อกูลกันในทุกๆวันบ้าง บางทีนะคะ การที่คุณเป็นคู่กันและคุณใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ย คุยกันทุกวันเนี่ย คุณจะยังไม่เห็นหรอกว่า สิ่งดีๆที่คุณทำด้วยกันน่ะ มันมีเรื่องราวอะไรบ้างที่ทำให้คุณได้คิดถึงกัน คุณจะเห็นข้อไม่ดีของเขามากกว่าข้อดีของเขา นะ แต่พอคุณห่างกันไปปุ๊บเนี่ย คุณจะเห็นข้อดีของเขา และคิดถึงเขาในจุดที่เขาเคยทำให้คุณ นะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะคะ ทั้งที่เป็นเพศไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย หรือคุณจะเป็นผู้หญิง หรือคุณจะเป็นเพศที่สาม หรือคุณจะเป็นฝ่ายแบบไหนก็ตาม ลองมีระยะห่างให้กันสักนิด แล้วคุณจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ นะคะ จะเป็นอย่างไร เดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุล ถ้าใครหวังที่จะมีบุตรบอกได้เลยว่ายังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะ เพราะว่าสุขภาพร่างกายคุณในเดือนนี้บอกได้ว่า ยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะคะ และยังมีบททดสอบบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันในเรื่องความรัก หากคุณผ่านบททดสอบนี้ได้บอกได้เลยว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แบบ เปลี่ยนแปลงไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานตกลงปรงใจกันเลยทันที ปุ๊บปั๊บแบบนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีตุล นะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรกัน ขอโทษค่ะ เดือนนี้จักรวาลจะ อวยพรอะไรให้คุณบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลอ่ะ ใบแรกนะคะ พรแห่งความปรารถนานะคะ คุณรู้ว่าตัวคุณเนี่ยมีความ อยาก ปรารถนาให้ทุกๆอย่างอะ เป็นไปตามที่คุณต้องการ มีเยอะมากสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นจริงได้เนี่ย มันคือมีเรื่องเดียวเท่านั้น นะคะ เรื่องที่คุณอยากได้จริงๆ ปรารถนาจริงๆ คุณจะรับรู้ได้ด้วยใจของคุณ และเมื่อคุณตั้งใจและใช้จิตวิญญาณอย่างที่บอกนะคะ อยู่กับตัวเองและใช้จิตวิญญาณของคุณแบบไพ่ Hermit นะ มาทบทวนและใช้ Justice ที่เป็นตัวคุณในเดือนนี้นะ มาบริหารจัดการคุณจะตกผลึกได้ด้วยตัวเองว่าสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆในชีวิตของคุณคืออะไร นะคะ และใบต่อมาก็คือ พรแห่งกำลังใจนะคะ คุณสามารถเป็นกำลังใจให้ผู้อื่นได้จากการที่คุณมีกำลังใจของตัวเองด้วยเปี่ยมล้นนะคะ จักรวาลก็จะคอยเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะ เจอเรื่องราวแย่ๆแบบไหนก็ตามในชีวิตนะคะ มันก็แค่หนึ่งวันหรือช่วงเวลาเดียว ที่จะผ่านไป พรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ ปัจจุบันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณสามารถสร้างกำลังใจดีๆให้กับผู้อื่นได้เสมอ และคุณคู่ควรได้รับกำลังใจดีๆให้ตัวคุณด้วยเช่นกันนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ พรแห่งความสุขนะคะ เมื่อชาวลัคนาราศีตุล คุณได้สร้างกำลังใจให้ตัวคุณแล้ว คุณจะมีความสุขได้ในแบบที่คุณต้องการ เนาะ เมื่อคุณมีความสุขอย่างล้นเหลือ คุณก็จะส่งต่อความสุขนั้น ให้กับผู้คนรอบข้างและคนที่คุณรักได้อย่างเต็มเปี่ยมด้วยเช่นกัน นะคะ อ่ะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องเพิ่มเติมให้ชาวลัคนาราศีตุลนิดนึง หากท่าน ไหนที่กำลังมีบุตรอยู่นะคะ ในเดือนนี้ก็ขอให้เรามาระวังสุขภาพตัวเองให้ดีมากๆนิดนึงนะคะ เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะแบบเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันครรภ์เป็นพิษแบบนี้ได้นะคะ ต้องระวังนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่บำบัดเงินนะคะ ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีตุล ในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ ความสุขและแสงสว่างนะคะ จงทำตัวเองให้เป็นทั้งความสุขและเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนรอบข้างนะคะ ทำทุกอย่างด้วยความสุข ทำทุกอย่างด้วยความหวัง ทำทุกอย่างด้วยความปรารถนาดีในแบบที่คุณสามารถส่งต่อได้โดยที่ไม่ก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวของคนรอบข้างนะคะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมีเรื่องราวดีๆเสมอ และเป็นความหวังให้ตัวเอง เป็นความหวังให้คนรอบข้างได้ด้วย อย่ารู้สึกน้อยใจ สร้างพลังงานดีๆให้ตัวคุณไว้นะคะ แล้วเงินของคุณน่ะจะมาเยอะๆในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นใบอะไรก็ตามนะ เรียกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คือสุขภาพการงานการเงินและความรัก ความสุขและแสงสว่างเนี่ยส่งผลดีที่สุด โอ้ค่อนข้างที่จะมาใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ใบใหญ่มาทั้งคู่เลยเนาะ อำนาจแห่งใจ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามนะคะ อำนาจแห่งใจในการตัดสินใจทุกๆอย่างเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ เพราะว่าใจของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในการดึงดูดเรื่องราวต่างๆเข้ามาเนาะ หากคุณคิดที่อยากจะสำเร็จในเรื่องเงิน คุณก็จะได้เงิน หากคุณที่จะสำเร็จในเรื่องความรัก คุณก็จะได้ความรัก สำเร็จในเรื่องการงาน คุณจะได้เรื่องการงาน คนที่ป่วยขนาดไหนนะคะ หากคุณมีกำลังใจที่ดีนะ ไม่ว่าโรคไร คุณก็จะมีความรู้สึกที่จะฮึดสู้ และทำให้ตัวคุณหายแข็งแรงเป็นปกติได้นั่นเองนะคะ ถึงได้บอกว่าอำนาจแห่งใจเนี่ยสำคัญกับชาวลัคนาราศีตุลมากๆ ทำอะไรพลังใจสำคัญที่สุดนะคะ หากคุณเคยดูวิดีโอที่ม้าตัวหนึ่งติดหล่มนะคะ แล้วเจ้าของม้าเนี่ยหรือคนที่คอยดูแลม้าเนี่ยก็ไปตามพรรคพวกไปตามพาฝูงม้าที่เป็นเพื่อนของม้าตัวนี้มาคอยวิ่งรอบๆเพื่อให้กำลังใจนะคะ สร้างกำลังใจเห็นไหมเหมือนพรแห่งกำลังใจ คุณมีพรแห่งกำลังใจ คุณก็ต้องมีอำนาจแห่งใจนะคะ เหมือนม้าตัวเมื่อกี้ที่บอกนะคะ เขาก็เลยจากการที่รู้สึกว่าตัวเองจะไม่รอดอยู่แล้ว เมื่อมีเพื่อนมาให้กำลังใจทำให้ใจมีอำนาจในการคิดที่จะสู้ ไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามในเรื่องการเงิน หรือทุกๆอย่างประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ การเสียสละและการสะสมไว้นะคะ หากคุณกล้าที่จะเสียสละนะคะ คุณจะมีพื้นที่ในการรับของหรือเรื่องราวต่างๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเงิน หรืองานนะคะ การเสียสละหรือตัดทิ้งของที่คุณสะสมเอาไว้พื้นที่บางอย่างที่คุณยังยึดติดอยู่ออกไปนะ จะทำให้คุณมีพื้นที่ในการรับเรื่องราวดีๆใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล ยังไงก็ขอขอบคุณชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจแม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทุกอย่างไปได้อย่างราบรื่น มีกำลังใจที่เข้มแข็ง มีแสงสว่างและความหวังในตัวเอง และมีความสุขตลอดเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ